ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ user login ด้วย client server นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูโค้ดนะครับ ผมใช้ library NuGet WebSocket Sharp Non Pre-release นะครับ สามารถ search หาได้เลยนะครับผม ก็ผมก็จะมี dictionary ที่เอาไว้เก็บ username กับ user password นะครับ เป็น string ทั้งคู่นะครับ ซึ่งเวลาเขียน เวลาประกาศเราก็จะประกาศเป็นแบบ public string public static dictionary แล้วก็ type ข้างในมันนะครับ จากนั้นเราก็จะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อตัวแปรนะครับของผมจะเป็น user แล้วก็ new dictionary แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่วงเล็บปีกานะครับ แบบแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในข้างในวงเล็บปีกาก็จะมีวงเล็บปีกา ที่เอาไว้เก็บ username กับ user password นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น key นะครับ หรือ username นะครับ ก็แล้วก็จะเป็น value หรือ user password นะครับ ก็จะเป็นลงมาลงมานะครับ จากนั้นเราก็จะสร้าง method protected override void on message message event args e นะครับ จากนั้นก็จะสร้างตัวแปร string prelog เท่ากับ double quote ws echo แล้วก็ on message แบบนี้นะครับผม แล้วก็ console write line prelog บวก receive อุ้ย จากนั้นก็ console write line prelog บวก receive colon e data จากนั้นก็จะเช็ค if นะครับ e data length เนี่ย มากกว่า สอง หรือเปล่า ถ้ามากกว่า สอง มันต้องมากกว่า สอง นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า สอง เราจะไม่สามารถ เราก็จะไม่อนุญาตให้ split นะครับ มันจะไม่สามารถ split ได้นะครับ แล้วเราก็จะใส่วงเล็บปีกา ในวงเล็บปีกาจะมี var array of string เอามาเก็บค่าของ e data split นะครับ เราจะ split โดยใช้คอมมานะครับผม แบบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะวน for loop int i เท่ากับ ศูนย์ i น้อย i น้อยกว่า array of string length i บวกบวก แล้วก็แล้วก็ console write console write line array of string ที่มี index เป็น i จากนั้นเราก็จะเช็ค if นะครับ user dot contains key array of string หนึ่ง แล้วก็ใส่วงเล็บสี่เหลี่ยม หนึ่ง แบบนี้นะครับ ก็คือ ก็คือแต่ละแต่ละแบบ พอมันโดน split มันก็จะแยกออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ซึ่งข้อความที่ client ส่งมานะคะ มันก็จะมี สาม ส่วน ก็คือถ้าโดน split แล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ แบบนี้นะครับ ก็ s เท่ากับ k สี่ ห้า แปด เก้า สอง หนึ่ง สาม s เท่ากับเป็น s เท่ากับเป็น index ศูนย์ เป็น index ที่ ศูนย์ k เป็น index ที่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า สอง หนึ่ง สาม เป็น index ที่ สอง หรือ index สุดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น index ที่ หนึ่ง index ที่ หนึ่ง ที่เราที่ array of string ที่เป็น index ที่ หนึ่ง ก็จะเป็น เอ่อ ชื่อ username นะครับ ถ้ามันเป็นจริงเราจะ string username password สร้างตัวแปรนะครับ แล้วก็ user dot try get value array of string index หนึ่ง แล้วก็ out of แล้วก็เอา user password เอา user password มาเป็นตัวรับนะครับ ก็คือ contains key กับ try get value เนี่ย ก็คือ contains key มันก็จะ มัน มันจะ return เป็น true of true true หรือ false นะครับ ก็คือ return เป็น blue bool ก็คือ contains key ก็เหมือนเราปกติเราถามว่า เออบรรจุอันนี้อยู่หรือเปล่า บรรจุ contains key ก็คือบรรจุกุญแจอยู่หรือเปล่า try get value นะครับ ก็คือมันจะมี มันจะใช้กุญแจในการหา value นะครับผม แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ if array of string index สอง หรือ password เท่ากับเท่ากับ user password นะครับ ก็คือ password ที่ client ส่งมาเนี่ย มันคือ password ที่อยู่ใน dictionary หรือเปล่า ถ้าอยู่มันจะมันจะ console write line login complete แล้วก็คือ console กับ write line send console กับ write line แล้วก็ send นะครับ you are logged in ก็คือ send ก็คือส่งไปหา player console แล้วแล้วก็คือ print อยู่แค่ใน class หรือว่าใน method นั้น print อยู่แค่ใน method นั้นนะครับ นั้นเราก็จะ แล้วก็เป็น static websocket sharp websocket ws ก็คือเราเราเรียก name เราก็แบบแล้วก็สร้างตัวแปรชื่อย่อ ws นะครับ จากนั้นเราก็ static string server host นะครับ เป็น ws หนึ่ง backslash หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง colon หนึ่งสองหกแปดเก้านะครับ แล้วก็จะใน method main นะครับแล้วก็จะ ws new websocket sharp web websocket server host บวก slash echo นะครับ จากนั้นก็ ws on message บวกเท่ากับ ws on message จากนั้นก็จะสั่ง ws connect นะครับ พอ connect เสร็จเราก็จะสั่ง thread sleep หนึ่ง วินาทีหรือว่า พัน millisecond นะครับ จากนั้นก็จะ ws send s เท่ากับ k s เท่ากับ comma k comma สี่ห้าแปดเก้าสองหนึ่งสามบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นก็จะสั่ง thread sleep พัน millisecond หรือ หนึ่ง วินาทีนะครับ จากนั้นก็ ws send s เท่ากับ comma e m เท่ากับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง จากนั้นก็ console read key นะครับแล้วผมก็จะรันให้ดูนะครับ ก็คือเราก็จะรันเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผม จากนั้นก็จะรัน client ตามนะครับ ก็คือมันทำงานตามที่เราเขียนเลยครับ ก็คือ ก็คือ client ส่ง ส่ง s เท่ากับ k เท่า k สี่ห้าแปดเก้าสองหนึ่งสามมาใช่ไหมครับ จากนั้นมันก็จะเอาไป split จากนั้นมันก็จะเช็คว่ามันมีอยู่ใน dictionary user หรือเปล่า ถ้าไม่มี มันก็จะส่ง มันก็จะไปดูอีกข้อมูลที่ที่ client ส่งมาอีกอันนะครับ ก็จะเป็น s เท่ากับ um สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง มันก็จะมา split ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่แล้วก็เช็คว่ามัน contain keys หรือเปล่า ซึ่งมัน contains key นะครับ นี่ครับ contain key ตรงกันนะครับ ในที่อยู่ในนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเราแล้วเราก็จะเช็คใน password นะครับว่าถูกหรือเปล่า ถ้าถูกก็จะพิมพ์ข้อความ login complete นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แบบนี้นะครับสำหรับการเอ่อ user login ด้วย client server นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ